สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับกับรายการ MAX4 วันนี้คงจะต้องมาพูดในเรื่องของการปลูกสับปะรด พันธุ์ศรีราชาที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีกันนะครับ วันนี้เรามาดู ไร่สับปะรดของคุณตุ๊กนะครับที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีกันว่ามีหัวดีน้ำหนักดีเนื้อดี ฉ่ำหวานยังไงมาดูกันเลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่เราเริ่มเก็บผลผลิตในไร่ของคุณตุ๊กที่อำเภอ บ่อทองจังหวัดชลบุรีกันนะครับ จะเห็นได้ว่าสับปะรดหัวใหญ่มาก เนื้อดีน้ำหนักดี ตกเฉลี่ย หัวละประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง กิโลกรัมต่อหัวเลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากภาพคลิปวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำเป็นตัวอย่างในการใช้ MAX4 กับการใช้ปลูกสับปะรดพันธุ์ศรีราชาที่ที่จังหวัดชลบุรีกัน ก็จะเห็นได้ตามภาพเลยนะครับว่าหัวใหญ่มากๆนะครับน้ำหนักดี เป็นที่ชื่นชอบและประทับใจของคุณตุ๊ก เป็นอย่างมากครับ แต่ละหัวแต่ละหัวนี่น้ำหนักดีมากๆครับ ขนาดต้นที่เสียๆหรือต้นแกนๆนะครับก็ยังได้ โลสองโลสามเลย แต่วันนี้เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณหัวละสองโลก็เป็นที่ประทับใจ กับคุณตุ๊ก ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามในผลงานนะครับ